พี่น้อง มาเด้อมื้อนี้ ข้อยสิจัดให้ซุมเจ้า มากินนำข่อยเด้อ มื้อนี้เบิดมื้อ ข่อยอยากกินส้ม มา มา ได้เทื่อนึงแล้ว หน่วยนั้นแบตเบิด กินเบียร์ก็บ่ยากดอก คาวเดียวอิ่ม ตวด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 เข้า มา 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 เสียงนกเขากับบรรยากาศเลย
ปานว่าเสียงจักจั่นฮ้อง ยัวยัวอยู่หลายๆ เนี่ย
นกมันเฮ็ดฮัง นกเพียงกับนกกระจอกมา นกกระจอกหรือนกกระจาบ
หลายๆ แท้ วันนี้มันกำลังปลงใหม่ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ยอดมัน
เจียวน้ำตาล
หวานพอ
แซ่บแซ่บ คำสุดท้ายไป แกะ แกะอยากแกะเส้นแกะ แกะง่วง
โอ้
บ๊ายบายแล้ว